สวัสดีครับหมอเก่ง Channel นะครับเช้าวันนี้หมอเก่งพามาปลูกป่าแล้วก็ดูแลป่าที่ปลูกไปแล้ว2 อาทิตย์นะครับ มาตามหมอเก่งเลยนะครับว่าผ่านมาแล้ว2 อาทิตย์ป่าของหมอเก่งเป็นไงบ้างนะครับ ตามมาเลยนะครับ
ต้นแดงนะครับ หลังจากปลูกไปแล้วได้2 อาทิตย์นะครับ หมอเก่งมาทำการพรวนดิน ได้หญ้าออกนะครับ เรามีผู้ช่วยนะครับ น้องชื่ออะไรครับ น้องชื่ออะไรครับ โอ้ผมมีผู้ช่วยนะครับ หมาเพื่อนข้างบ้านนะครับ นี่ครับ2 ตัวเลยนะครับ มาเป็นเพื่อนหมอเก่งเช้านี้นะครับ มาทำการให้กำลังใจนะครับ ดูแลต้นแดงอย่าไปเหยียบครับ อย่าไปเหยียบครับอ๋อออกมาหน่อยครับนี่ครับโอ้โหมาเหยียบต้นแดงของหมอเก่งนะครับ ไม่รู้ว่าน้องชื่ออะไรนะครับ เช้านี้ก็ไม่เงียบเหงานะครับ มีผู้ช่วย2 คนนะครับ2 ตัวนะครับ มาเป็นเพื่อนนะครับ ที่สวน แห่งนี้นะครับจำนวน2 ไร่นะครับ นี่ครับคือต้นไม้ที่หมอเก่งปลูกไปแล้ว2 อาทิตย์นะครับ ปลูกนะไม่ยากหรอกครับ เราต้องมีการดูแลด้วยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือต้นแดงนะครับ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ก็ทำการดายหญ้าพรวนดินกบโคนต้นแดงไว้นะครับ นี่นะครับหญ้าพวกนี้ก็จะเกิดมาพวกนี้ครับ นี่ครับต้นแดงครับ สวยงามนะครับ ยังไม่มีต้นตายนะครับ เราเจอต้นอะไรสักอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับต้นนี้ครับน่าจะเป็นต้น กรอยนะครับ เห็นไหมครับ กรอยเองตามธรรมชาตินะครับ ป่าเพิ่งปลูกแป๊บเดียวกอยก็โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ปลูกป่าเราได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับ เครือกอยก็ขึ้นมาครับ นี่ต้นนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้คือต้นกรอยนะครับ ที่สวนป่าของหมอเก่งนะครับจำนวน2 ไร่นะครับ เราเพิ่งปลูกดูแลไปปลูกไปได้ประมาณ15 วันนะครับ2 อาทิตย์นะครับ อันนี้คือต้นแดงนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ได้หญ้าพวกนี้ก็จะมีหญ้า พวกนี้นะครับฝนตกมาแป๊บเดียวหญ้าก็จะขึ้นพรึบไปเลยนะครับ ก็จะ ทำให้ต้นไม้ของเรามันไม่สวยงามนะครับ หมอเก่งเช้านี้ก็มาจัดการดายหญ้ากบโคนต้นแดงนะครับ แล้วก็ต้นพยุง ต้นยางนานะครับที่ปลูกไว้นะครับ หญ้าพวกนี้ก็เกิดรอบๆโคนต้นไผ่กิมซุงนะครับ เดี๋ยวเช้านี้หมอเก่งมาทำการจัดการดายหญ้าออกพวกนี้นะครับ ต้นมันยังเล็กๆอยู่เราก็สามารถที่จัดการง่ายนะครับ ถ้าปล่อยไว้มันยาวใหญ่ขึ้น รกครึ้มนี่มันจะจัดการยากนะครับ แวะมาดูเดือนละครั้ง2 ครั้งนะครับ2 อาทิตย์มาดูครั้งหนึ่งนะครับสวนแปลงนี้นะครับ นี่ครับไผ่กิมซุงจำนวน 50 ต้นนะครับ ปลูกไว้นะครับ แล้วก็ยาง ต้นยางนานะครับ ต้นแดงแล้วก็ต้นพยุงนะครับ ปลูกไม้ป่าไว้ระหว่างร่องแถวต้น ไผ่กิมซุงนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือต้นยางนานะครับ เห็นไหมครับ ต้นยางนา ใส่จะเป็นเชื้อราไหมครับนี่ครับ ต้นยางนาหมอเก่งปลูกไว้แล้วนะครับ มีหลากหลายสายพันธุ์มากเลยนะครับ ลักษณะของต้นยางนาปลูกแล้วได้2 อาทิตย์รากก็น่าจะติดแล้วล่ะครับ มารอลุ้นกันนะครับ จะโตเร็วไหมครับต้นยางเช้านี้ก็เบาๆนะครับ มาปลูกต้นแดงต้นพายุงเพิ่มนะครับ ปลูกเช้านี้ ได้ประมาณ100 กว่าต้นนะครับค่อยๆทยอยปลูกไปนะครับปลูก ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับสวยงามเลยนะครับต้นแดงนะครับปรากฏว่ากล้าไม้หมดนะครับกล้าไม้ไม่พอครับต้น พยุงต้นยางนาต้นแดงนะครับเดี๋ยวรอไปหาซื้อมาปลูกเพิ่มนะครับ นี่ครับขุดหลุมไว้รอเลยนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าหมอเก่งพามาปลูกเพิ่มอีกเสริมอีกนะครับกิมซุงที่ปลูกไว้ก็รอดทุกต้นนะครับ
ไผ่ครับ
น่าจะเป็นพืชที่ทนแล้งนะครับตายยากมากเลยนะครับอันนี้คือไผ่กิมซุงนะครับหมอเก่งพาเดินดูไผ่กิมซุงครับที่ปลูกไว้ครับ หลังจากพรวนดินดาหญ้าเสร็จแล้วนะครับไผ่กิมซุงนะครับไผ่กิมซุงหมอเก่งปลูกไว้ได้2
ต้นแถวนี้ครับ
อาทิตย์นะครับ ต้นก็น่าจะติดแล้วนะครับใบไม่ได้เหี่ยวแห้งอะไรนะครับใบเขียวอยู่นะครับทำการพรวนดินดาหญ้ากบโคนไว้นะครับกำจัดวัชพืชออกที่อยู่รอบโคนต้น ไผ่นะครับไผ่กิมซุงนะครับหลังปลูกได้ประมาณ15 วันนะครับก็เริ่มที่จะมีแขนงโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ1แขนงนะครับอันนี้คือไผ่กิมซุงนะครับหมอเก่งปลูกได้15 วันนะครับ นี่ครับ แขนงนะครับกำลังงอกขึ้นมาแล้วนะครับ สวยงามนะครับต้นนี้ครับน่าจะติดแล้วล่ะครับไผ่กิมซุงนะครับปลูกไว้ทั้งหมด50 ต้นนะครับ เห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับมีแขนงออกมาแล้วนะครับไผ่กิมซุงครับหลังจากได้รับน้ำ
แตงโมตอร์ปิโดนะครับหลังจากปลูกได้ประมาณ 10 วันนะครับก็เริ่มที่จะงอกแล้วนะครับอันนี้คือแตงโมนะครับตอร์ปิโดออร์แกนิกนะครับ ปุ๋ยอะไรก็ไม่ได้ใส่นะครับหยอดเม็ดอย่างเดียวเรามาดูผลลัพธ์กันนะครับเดี๋ยวจะได้อัปเดตให้ดูทุกอาทิตย์นะครับ นี่ครับ ยกล่องแล้วก็ปลูกแตงโมตอร์ปิโดไปเรียบร้อยแล้วนะครับได้ประมาณ10 วันต้นก็เริ่มที่จะ งอกแล้วนะครับ
แตง พันธุ์บ้านบอริโอบ่ กำลังปลูกได้แต่10 มือ ติดตามผลงานของยายเด้อ
ได้กินแน่นอนคุณยายตอร์ปิโดครับพันตอร์ปิโด
เออได้กินแน่นอน
ครับ อันนี้คือผู้ดูแลของเรานะครับคุณยายนะครับเป็นไงบ้างล่ะครับสวนไผ่กิมซุงเช้านี้ของหมอเก่ง
ขอบคุณครับ
Channel นะครับ สวยงามนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามช่องหมอเก่ง Channel ขอบคุณครับ